ครับสวัสดีครับผมหลอดเกมมิ่งเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนติดตั้งเอ่อ gta san Server COBAR City นะครับผมสำหรับใครที่ยังลงไม่เป็นเนาะสำหรับแอป Mobile Launcher นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Discord ครับผม Discord ของ Server เนาะ เอ่อรอเวลาสักครู่นะครับผม โอเค แล้วก็มาที่หน้าดาวน์โหลดฮะ แล้วก็โหลด สอง ตัวนี้นะครับ เอ่อ เอ พี เค Full กับ Data Full นะครับ พอโหลดเสร็จนะฮะ ให้เราเข้าไปที่แอปแต่งไฟล์ ก็คือแอปนี้เนาะ นี่กดจิ้มเข้าไปครับ พอเข้ามาปุ๊บไปที่หน้าดาวน์โหลดครับผม แต่สำหรับใครที่โหลดใน Mega นะครับ ก็สามารถไปที่หน้าดาวน์โหลด Mega ได้เลย โอเคครับ พอมาที่หน้าดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้กดแต่งไฟล์ครับ โอเคครับ รอครับจังหวะนี้ ก็คือใช้เพียงแค่ Data กับ เอ พี เค นะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับ โอ บี บี นะครับสำหรับใครที่แบบ ลงไฟล์ผิดลงแล้วเด้งอะไรเงี้ย ช่วยเช็คว่ามันจะมีเอ่อ com dot rockstar อยู่ในเอ่อพวก Android ไอแล้วก็ Data อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับผม อันนี้ก็ลองเช็คดูนะฮะต้องถ้ามีก็คือต้องลบทิ้งนะฮะ อย่าเก็บไว้ครับผมไม่งั้นมันจะ เอ่อเป็นเสมือนแบบไฟล์ทับกันนะครับ ไฟล์มันซ้อนกันอ่ะ แล้วทีเนี้ยพอมันซ้อนกันอ่ะ ไฟล์อาจจะมีปัญหา มันก็เลยทำการเข้าเกมไปปุ๊บ แล้วมันก็เด้ง ประมาณนี้นะครับผม ก็คือ สำหรับใครจะลง ต้องดูคลิปผมดูให้จบ แบบละเอียดอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือรอก่อนนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ โอเคครับผม หลังจากที่แต่งไฟล์เสร็จสิ้นนะฮะ ให้เรา ติดตั้ง เอ พี เค เล็ก เอ พี เค ไปนะครับ กด install แล้วกดติดตั้งไปเลย พอกดติดตั้งเสร็จนะครับ มันจะให้อัปเดตก่อนครั้งแรก แล้วก็ให้เราอัปเดตไป พออัปเดตเสร็จมาย้ายไฟล์ครับผม กดตัดหรือคัดลอกก็ได้ครับผม หรือ copy อ่ะ ก็คือ ตัดไปเลย กดขึ้นมา แล้วก็ไปที่ Android Data กดวาง ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็พอจะเข้าเกมก็ กดแอป Mobile Launcher แล้วพอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับผม แล้วก็ให้กดไปที่ตั้งค่าครับผม แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับ อ่า อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างเป็นชื่อผมแล้วกันเนาะ อ่า พอเราเปลี่ยนเสร็จให้มาที่รายชื่อเซิร์ฟเวอร์ มันจะมีเขียนคำว่า COBAR Roleplay นะครับ ให้เรากดเข้าไป แล้วกดเชื่อมต่อ อันนี้คือรับประกันว่าไม่เด้งแน่นอนฮะ เนื่องจากมันไม่มีไฟล์ที่เอ่อมันซ้อนทับกันอะนะ เห็นไหมมันก็จะเข้าได้เลย กดล็อกอิน กดเกิดสาธารณะ โอเค โอเค อันนี้คือ อันนี้คือลงถูกวิธีนะครับ แต่เราลงผิดวิธีก็คือจะเด้งเลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สำหรับใครที่ลงไม่เป็นก็ติดต่อผมมาครับ สำหรับใครที่อยากสอบ whitelist นะครับ ก็มาสอบกับผมได้นะครับ ก่อนจะสอบต้องอ่านกฎ roleplay มาก่อนเนาะ กฎประเทศอะไรเงี้ย จะได้รู้แล้วก็จะได้ตอบถูกนะครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ขอแบบ ขอไปเอ็กก่อนละกันนะครับ คือแบบภาพมันสวยเกินไปอะครับ บ๊ายบายจ้า จ้า